โอเคครับเนาะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะ <coughs> วันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Evo d i l i s นั่นเองนะครับ ก็คือตัวละครนี้มันจะเป็นการผสมระหว่างตัว ไดออนบวกกับลิลิตนั่นเองนะครับนะมันเลยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะซึ่งจริงๆผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นมาก่อนแล้วในอีเวนต์ April Fool Day นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของไดลิสกันนะดีกว่านะครับนะเมื่อตก แลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเรานะครับนะโอกาส 70% คูณ 4 ไปยังพื้นที่นั้นทันทีนะครับนะแล้วก็ความสามารถอีกอันนึงนะครับนะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คเรา 70% ขังฟองสบู่ แล้วก็ความสามารถที่ 4 ครับนะความสามารถเมื่อเราก่อสร้างโอกาส 50% ชาร์จพลังงาน ซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆรูปหยดน้ำนั่นเองนะครับนะซึ่งเมื่อเราชาร์จพลังงานครบ 3 ขั้นแล้วจะทำการติดตั้งสวนองุ่นไปในทุกๆพื้นที่ ของเรา ซึ่งความสามารถของสวนองุ่นก็คือ จะมีโอกาส 70% จับฝ่ายตรงข้ามที่ทอยผ่านหรือเที่ยวรอบโลกโดยจะ สวนองุ่นเนี่ยจะอยู่เป็นเวลา1 turn นะครับนะอ๋อแล้วก็ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามถูกจับเนี่ยจะไม่สามารถซื้อต่อพื้นที่บริเวณนั้นได้นะครับนะ เอาละครับ skill สุดท้ายเนาะเมล็ดพันธุ์นะเมื่อเราก่อสร้างโอกาส 50% สร้างเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ว่างแบบสุ่มโดยความสามารถของพื้นที่ว่างเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆธงแล้วก็เมื่อถึง turn ของเราใน turn ต่อไปเนี่ย มันจะทำการอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้อีกทีนึงโดยเมล็ดพันธุ์นี้จะสามารถหายไปได้ก็ต่อเมื่อถูกทำลายหรือถูกซื้อต่อไปนั่นเองนะครับนะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับสำหรับ skill มันส่วน buff นะครับเป็นทางด้านของบอลทองโล่นั่นเองนะครับนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาอัพทีเนาะซึ่งผมก็คงไม่อัพด้วยแหละเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะ buff ของมันนะครับเป็นเมื่อเราตกเมืองของเราเนี่ยโอมันจะทำการคูณ 2 และมีโอกาส 55% เลือกกับเมือง พร้อมทั้ง skill ชาร์จโล่นั่นเองนะครับนะเผื่อใครไม่เห็นนะสามารถเข้าไปตรงหน้าอีเวนต์แล้วเราก็อ่านได้เลยเนาะซึ่งไดลิสนะครับนะเห็นไหมก็คือเป็นบอลทองโล่นั่นเองนะครับนะแค่นั้นเองนะ buff จะคงอยู่ 14 วันนะ ส่วนจี้ที่ผมจะจัดไปนะครับจะเป็นตามที่เห็นเลยนะครับนะแต่จริงๆแล้วไดลิสเนี่ยถ้าให้ดีและมีประสิทธิภาพนะครับนะควรจะจัดใส่จี้ชนิดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ มันมีชื่อว่ารองเท้านินจานั่นเองครับนะซึ่งไอข้อดีของจี้นั้นนะมันจะช่วยในการต่อ combo ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะ นิน อ้าวทำไมพิมพ์ไม่ไปวะ นินจา นี่ครับรองเท้านินจาเนาะเอาไปใช้กับไดลิสผมมองว่าเหมาะมากเพราะว่ามันเป็น ย้ายกลับเมืองแล้วมันได้ทอยเต่าอีกครั้งหนึ่งนะครับนะมันช่วยในการต่อ combo คู่กับเลส monster นั่นเองนะครับนะแต่ว่าผมไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นตามมีตามเกิดนั่นเองนะครับนะเรียกว่ามีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแหละ โอเคเนาะไม่มีจี้เช่าเลยน่าเสียดาย จี้ที่ผมแนะนำให้จัดนะครับนะอันดับแรกเลยควรใส่หมวกไทเทเนียมไปแล้วก็ไดลิสนะครับนะเอาไปคู่ combo กับเลมอน monster นะครับนะจะเหมาะที่สุดจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเลมอน monster ครับขอแค่เป็นจี้ตระกูล monster หรือว่าจี้ที่ไปจุดสตาร์ทก็ได้นะครับนะแต่ถ้าให้มัน full สุดๆเนี่ยใส่เป็นจี้ที่สามารถไปจุดสตาร์ทจะ work กว่านะครับเนาะแล้วก็หลุมนะครับนะเอาจริงๆหลุมที่ผมอยากให้แนะนำให้ใช้มากที่สุดคือหลุมดำ dimension นั่นเองนะครับเพราะมันสามารถ warp ไปยังหัวมุมได้เนาะส่วนจี้ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นข้างด้านของรองเท้านินจานั่นเองเนาะแต่ว่าเราไม่มีเพราะฉะนั้นก็ตามสภาพ จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปรีวิวไดลิสไปแล้วนะครับนะแต่ว่าคลิปนั้นนะมันเป็นคลิปรีวิวของตอนที่มันยังไม่ถูก nerf เนาะสมัยก่อนเนี่ยมัน 90% ปลูกเมล็ดพันธุ์เนาะ ถ้าเกิดใครเคยปิดไดลิสมาน่าจะจำเหตุการณ์นั้นได้ดีเลยแหละ โอเคครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมเนี่ยจะมาสรุปข้อด้อยข้อดีข้อด้อยนะครับนะไดลิสเป็นตัวที่ล้มละไม่ใช่ล้มละลาย victory อ่ะได้ไวมากนะครับถ้าเกิดจัดจี้ตามที่ผมบอกนะครับนะ แต่ว่าข้อด้อยของไดลิสนะครับมีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองเห็นก็คือ หล่อนถ้าเกิดจบวิกภายใน2 turn ไม่ได้หล่อนจะเล่นลำบากทันทีครับนะคือเป็นตัวที่ต้องจบไวครับนะอยู่นานไม่ได้ครับนะอยู่นาน8 ปีไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะตัวนี้อยู่นานไม่ได้ step ก็เล่นง่ายๆเลยครับเราแค่ทอยแล้วก็ไปสร้างเมือง3หลังวิ่งเป็น monster ถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์ออกแล้วก็กดไปที่เมล็ดพันธุ์แล้วเราก็สร้างครับนะ แต่หนึ่งข้อด้อยที่ผมมองเห็นบ่อยเลยก็คืออีเมล็ดอี monster ไม่ชอบวิ่งไม่รู้เป็นอะไร จังหวะนี้เราไม่มีเมล็ดพันธุ์ให้ปลูกเราก็ปลูกตรงนี้ไปก่อนครับนะ จังหวะนี้ก็ต่อ combo ไปเรื่อยๆครับนะจนกว่าจะ skill ไม่ออกเนาะ ทำง่ายๆอย่างนี้เลยครับนะ ทอยไปสร้างเมืองถ้าเมล็ดพันธุ์ติดเราก็ไปสร้างเมล็ดพันธุ์3หลังต่อถ้ามันติดอีกเราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ติดนะอันนี้คือ combo ของมันเลยเนาะ เป็น combo ง่ายๆนะสำหรับตัวนี้ โอ้โห เตะแบบไม่มีข้อเงื่อนไขด้วย แล้วผมจะโดนแล้วหรอโอ้โห ผมโดนเล่นแล้ว มันเมิร์ทิ้งไปเลยอ่ะ มันมีตัดการ์ดไหมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนถ้ามีนี่แตกเลยนะ โอเคมีตัดการ์ด35นะมันลุ้นว่ามันจะออกไหม โอ้โหเป็นมันดีดีจริงๆ เป็นพี่ฟูปูไปด้วยพุทธคุณ อ๋อ โอ้โห50เฮ้ยดีนะไม่ออกเอ้ยแล้วไอ้นั้นมันหายไปไหนวะ เปิดปืนหมัดอ๋อมันติดอันนั้นอยู่ก็เลยไม่วิ่งให้ลืมไป ผมเลือกเมืองนี้ดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวจับไว้นี่ก่อน อ๋อแล้วผมโดนเตะ2รอบเลยเหรอ บ้าหรือเปล่า อะไรมันจะโดนขนาดนี้ เอ้าเฮ้ยทำไมไม่เตะวะ หรือว่ามันไม่ออกวะนั้น เนี่ยแฮปต่อคอมโบอย่างนี้เนาะจังหวะนี้เตะแม่งเลย โอ้แล้วมันถอยได้ทุเรศมาก ถอยไม่ออกอะไรเลย เดี๋ยวดูก่อนมันจะถอยอะไรอ่ะดักไว้อย่างนี้ก่อน โอ้โห 70% ผมไม่ทำงาน เฮ้ยถ้ามันทะลุอีกนี่กระโดดถีบเกมได้เลยนะ ทะลุไหม นึกว่าทะลุอีกกระโดดถีบเกมเลยนะ ทีก็ยันเกิน ผมทอย4ไปแล้วกันนะ โอ้โหสุดยอดเลย เอาแล้วเชิดมึงก็ไม่ออกโอ้โหล้อกูเล่นแน่ๆเลย แต่ใส่ดูดหน้าหลัง3ช่องมานะพอเล่นได้อยู่ อ๋อ คูณ4คูณ8ไปไหนวะ เดี๋ยวผมพลอยเบิ้ลอีกรอบนึงครับนะ ไปไงล่ะครับไม่ออกเบิ้ลด้วยไอจังหวะที่ไม่ต้องการนี่ออกจัง จังหวะนี้ตัวคูณต้องออกนะ โอ้เบิ้ลอีก เปอร์เซ็นต์มึงมีจริงปะเนี่ย 70% นี่ไง มันหายไปไหนอ่ะ หรือมันจะทะลุเถาเงาอีกว่าเถาควัน โอ้โหมันเตะดีจังเลยนะ 40% เนี่ย แต่ขังฟองออกดีอยู่นะอันนี้ข้อดีของมันนะ แต่จะล้มเขานี่ยากนะผมต้องพึ่งบารมี ปืนหมัดสวิตช์แล้วอะถ้าไม่มีปืนหมัดสวิตช์ผมจบเขาไม่ได้แน่เลยผมไม่มีหยดน้ำด้วยนะ โอ้โหจะบ้าตาย หยดน้ำไม่ออกเมล็ดพันธุ์ไม่ออกครับนะ โดนเตะอีกไหม อย่างนั้นแหละครับเมืองได้แพงหน่อย ฟาวซ่ากันหน่อย แต่เมืองเขายังพอจ่ายอยู่นะ โอเคออกนะออกผมทอยอะไรดี12ดีกว่า ผมเชิดเขาลงมานะ สกิลอะไรออกวะ แต่ผมเชิดเอ้ยไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอ่ะเขามีหลุมไหมไม่มี ผมเนี่ยจะเชิดเขามาเผื่อลุ้นขังฟองติดนะ ได้หรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอ้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมพลาดแล้ว ฮะ ผมไม่มีตัดการ์ดว่ะผมไม่มีตัดการ์ดนะ อ๋อจะบ้าตาย ออกเกาะก็ไม่ออก คืออะไรอ่ะ 80% ออกเกาะไม่ออกเตะทะลุหมวก2ครั้งเป็น monster ไม่วิ่ง คือเหมาเรียบเลยนะ แล้วดูมันทอยออกมาเปะ จะบ้า กูจะรั่ว ขออนุญาตรั่วก่อนได้ไหมเนี่ย จะบ้าตาย โอ้โหแป้นไม่ทับถมเลยแป้นเท่าไหร่นะ50เฮ้ย40เลยนะมาเตะมัน55เลยนะ ตัวไม่น่าจะตึงได้ขนาดนี้เลยนะผมเสียวอย่างเดียวเนี่ยหมวกผมไม่กันโอ้โห เดี๋ยวผมทอยเบิ้ลก่อนดีกว่านะ อ่ะไม่ออกเหรอ เดี๋ยวว่าผมทอยถอยหลังก็แล้วกัน เป็นไงครับชนะ คือไดลิสเนี่ยมันต้องเป็นตัวที่อวยหน่อยหนึ่งนะคือ 50% อะถ้าเกมไหนมันคิดจะออกมันก็ออกให้คุณรัวๆนะแล้วถ้าเกมไหนไม่ออกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละจะโดนบูบี้แบบนี้แหละ อีกตาหนึ่งดีกว่านะครับเรามาเจอ Evo P ฮยอนลังเนาะหมวกนินจา แปนถ้วย เนวนาแล้วก็หลุมดำเนาะโอเคได้เล่นคนแรกครับนะ ผมขอทอยเป็นทางด้านของ2ดีกว่านะ จังหวะนี้เป็นวิ่งครับแต่ว่าธัญพืชว่ะ อะไรมันชื่อแล้วเมล็ดพันธุ์ไม่ออกโหนึกอยู่ตั้งนาน มันเป็นอะไรกับการทอย2เนี่ย เมล็ดพันธุ์ออกไหม ไม่ออกครับเมล็ดพันธุ์นะ ต่อคอมโบลำบากแล้วครับจังหวะนี้นะ อ่ะไปออกตรงนู้นเนาะ ทอยธนูด้วยจ้าคนดี โอ้ กันเรียบครับนะ เห็นนางเงียบเอ้าเขามีเป็นถ้วยด้วยเหรอผมลืมนึกลุงยี่วางหลุมกันเป็นถ้วยก็ได้โอ้ โห ไม่น่าเลยกู จะแพ้แล้วเนี่ย มันเบิ้ลดีจัง โอ้แพ้สุดยอดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตัว ไดลิสเนี่ยมันค่อนข้างบอบบางนะคือถ้าเราจะใส่ไปชาร์จโล่มันก็จะวิกได้ไม่สุดเข้าใจใช่ไหมประมาณนั้นอะแล้วถ้าเกิดเราเจอตัววิกด้วยกันเองแบบเนี้ยเจอไดลิสหรือเจอเอลโลนี่ มันก็ไม่มี item ไปกันเลยนะมันไม่มีอะไรกันเลยพูดง่ายๆคือไดลิสถ้าไม่ได้เริ่มคนแรกก็น่าจะเหนื่อยน่าดูเลยแหละ เขามีอะไรไหมหมวกหุ่นไล่กาอ๋อหมัดหุ่นไล่กาเนาะโดนดาเรืออากาศโล่เนาะ โอ้ยอันนี้เผลอเป่าฝุ่นเป่าเอ้ยช่างมัน โอเคเดี๋ยวผมทอย4ไปก่อนนะ ขอมาตัดตรงเมืองนี้ก่อน คือผมพยายามจะ กันไม่ทุกๆลายไม่ให้เขาได้สร้างไว้ก่อนนะ อ่ะกันลายนี้ไว้ เมืองไหนแพงๆบ้างวะ อ่ะดักไว้ก่อน เดี๋ยวผมทอย12อีกรอบหนึ่งครับนะ ทำไมมันทอย12ไม่ได้สักทีหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องลุ้นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ยโอ้ my god เป็นไม่ออก ตายได้นะเนี่ย โอเคหุ่นไล่กาไม่ออกครับนะ แต่จังหวะนี้เขามีหลุมดำไหมไม่มีโอเครอดไป คือเราไม่ได้ยืนบนแลนด์มาร์คไงมันเป็นข้อด้อยของเรา มันกลายเป็นจุดด้อยของเราเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ยืนบนแลนด์มาร์ค เป็นเขาจะออกไหมเอ่ยไม่ออกรอดตัวไป เป็นจะออกไหมเอ่ย รอดตัวไป โอเค เมล็ดพันธุ์ไปออกข้างหน้ามาดิ ไม่ออก โอ้ น่าถีบมากเลย ไม่เป็นไรครับนะจังหวะนี้ยังวิกได้ไม่ได้แล้วนี่ว่าโดนอุดหมดเลย เดี๋ยวผมกดคู่ขี้ทอย10ครับนะ สวยครับได้10นะ คือเรามีโอกาสวิกอยู่นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเมืองของเรามันจะออกแบบไหนนะ จังหวะนี้ครับสร้างรัวๆครับ สร้างรัวๆครับอย่าไปกลัวครับ ไปต่อไปต่อแบบตรงไหนวะมองไม่เห็น ไม่ได้ไปต่อนะจบแค่นี้นะ โอ้โห ไม่น่าสร้างเลย ไม่เป็นไรครับนะเรามีเมล็ดเนี่ยคือความโกงของไดลิสนะคือเถาวัลย์มันขึ้นติดติดกันอย่างเงี้ยต่อให้มันมีหมวกกี่ล้านชั้นมันก็เอาไม่อยู่ครับนะ เอาแล้วเขาถอยมาตกเมืองเราครับโดนขังฟองไหมครับนะ เมืองน่าจะแพงจังหูแหละ แต่ลงมาต้องจ่ายอีกรอบเพราะนะปักเขาให้ จะกู้หรือเราจะล้มละลายครับกู้ครับนะ เดี๋ยวผมจะทอยอะไรดีวะ ทอยเสี่ยงดีกว่าไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวผมขอจบ วิธีการแก้ทางสำหรับตัวพวกนี้นะคือเราต้องจบบนแลนด์มาร์คให้ได้นะครับนะ เพราะว่าเวลาเขาย้ายมาเนี่ยเขาจะโดนขังฟองนั่นเองเนาะมีโอกาสจะโดนขังฟองแน่นอน เพราะมันมี 70% ก็ลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่าเนาะมันจะทำให้ตัวเนี่ยเล่นยากขึ้นนะ เขาก็จะไม่กล้าโดดมาหาเราเท่าไหร่ มั้ง โอ้โหมันล่อขโมยไป 30M 13M เลย โอ้ฟองขังไม่ออกโอ้ทะลุด้วย ยังชอบเลยครับสุดยอดเลย เป็นอะไรวันนี้มันทะลุทุกรอบเลย ก่อนจะรีวิวผมไปกดเล่นมาแล้วนะทะลุด้วย เหลือเชื่อไหมล่ะ ที่ผมโดนมันขโมยกงจักรรัวๆเลยนะ แม่งไปโดนเอาเมืองตรงนั้นทีเดียวจบเลยนะ มันทอยเบิ้ลไปกี่รอบเลยวะ2 รอบรอบเดียวเองวะ3 รอบแล้วนี่หว่ามันทอยเบิ้ลโอ้ผมตายแล้วรอบเนี้ย โอ้หนักกว่าเดิม ตัดการ์ดเช็คก่อนเลยกู ได้ใช้แน่ โอ้มีตัดการ์ด60ด้วยโอ้ กูจะรู้อ่ะ โอเคไม่โดนตัดครับรอดไป ผมจะทอยอะไรดีครับทอย12ไปเลยครับ เป็นไงครับออก10ผมไม่กล้าทอย2กลัวมันทอยไม่ได้ไง คือถ้าขังฟองไม่ออกผมตายแล้วรอบเนี้ย อ้าวแล้วทอยมาหาผมนะ ล้มละลายไป ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปลองเกมสุดท้ายกันดีกว่าเนาะคือจริงๆเนี่ยมัน step การเล่นก็ดูจากคลิปเมื่อกี้ได้เลยก็คือสร้างเมืองเสร็จพอเราเห็นธงพอไอ้เมล็ดพันธุ์ผุดเราก็ไปสร้างมันเป็น3หลังเราจะได้ใช้ความสามารถ monster ต่อ แล้วก็ต่อ combo ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบประมาณนั้นแหละ โอเคอันนี้เราได้เล่นเป็นคนแรกนะครับนะ ผมเนี่ยจะ พยายามสร้างเมืองให้ได้มากที่สุดเนาะ อ่ะถอยหลังดีกว่านะ ต่อ combo แบบนี้เลยนะไปเรื่อยๆนะถ้ามันออกนะ อันนี้ไม่ออกครับเป็น monster ก็ไม่ออกด้วยนะ เดี๋ยวได้เบิ้ล4มานะ ไปต่อไปต่อครับไปต่อ เดี๋ยวผมขอทอย4ดีกว่า คือจังหวะเนี้ยจริงๆผมไปต่อ combo ได้นะแต่ว่าผมกลัวว่าเป็นมันจะไม่วิ่งผมก็เลยเลือกที่จะโอ้โห มันมีถอยหลังด้วยเหรอผมเพิ่งเห็นนะ คือผมเลือกจะมาจบบน landmark นะแต่นี่พลาดเอง แล้วโดนได skill ไดลิกดักเฮ้ยมันดักได้ด้วยเหรอวะอันนี้เพิ่งรู้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เป็นครั้งแรกที่รู้นะ เขากู้ครับนะแล้วเลือกเมืองไปผมลงหลุมกลับมาอีกรอบครับ วับเข้าให้หายจากอาการเป็นอันนั้นโอ้ขโมยกงจักรกู เมิร์ดทิ้งด้วย แต่ย้ายมาอย่างนี้ขังฟอร์ไม่ขังครับสุดยอดเลยครับ ทำให้พ่อภูมิใจมาก โอเคต่อ combo ต่อไปเรื่อยๆครับนะ เห็นไหมต่อแบบนี้ครับนะ ไม่ออกครับเจริญพร เอาเข้าไป จากแม่มันทอย12นะ เดี๋ยวเราทอย12ซะเองนะ และไม่ออกว่าแล้วเชียว
แน่ดูแบบผิวดำคล้ำเลยนี่ถ้าขี้มันไม่ดำ
เฮ้ยไปผิดเมือง โอ้พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว หลุมไม่ออก แต่วันนี้เขาทอยอะไร12เลยเหรอ เหมือนดักให้มันมาฆ่าเราเลยนะเนี่ย
ยืนตากแดดทำไมอ่ะ
ไปสักไกลเลย
ตากแดดกี่โมงอ่ะตอนเช้าแดดออกแล้ว
โดนตัดด้วยจ้าคนดี
ยังไม่ออกเลย แล้วทำไมไม่อยู่หน้าห้องเหรอ
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเขาเล่นผมแล้วเขาจ้องจะเล่นผม ล้มละลายเขาก็ไม่ได้ด้วยนะจังหวะเนี้ยเพราะว่า ผมไม่มีเงินไปล้ม ไม่ใช่ไม่มีเงินสิผมเนี่ย เงินไม่พอ อ่ะกันเขา ทอย12ให้ได้นะจังหวะเนี้ย เพราะถ้าทอยไม่ได้ผมตายไม่ใช่อะไร สร้างไม่พอได้หลังเดียวนะ จังหวะนี้ต้องลุ้นต่อคอมโบนะต่อไม่ได้ครับตายแน่นอนงานนี้ จะได้5มา เขาถอยหลังหรือเปล่าไม่ออกนะ แต่เขาไม่วาร์ปว่ะ ถอยหลังครับ เอา2มาก่อนนะ จังหวะนี้ต้องลุ้นอันนั้นออกสวยครับนะ กดคู่คีย์ทอย4ครับ ไม่เอ้ย เมล็ดพันธุ์ พุดครับพุดได้สวยนะสวยเหรอวะ ดูไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เลย จบไป บอกเลยครับผมว่าแต่ใจลิศเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ดวงนะคือแพทนี้ยังเล่นได้นะ นี่คือจี้อันนี้คือจี้ผมยังไม่ได้จัดเต็มเท่ากับ ตามที่ผมแนะนำนะแต่ว่าผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้แค่มันมีมันเป็น monster มันก็โหดมา 80% มันโหดมา 70% แล้วอะ ประมาณนี้สำหรับไดลิสนะผมมองว่าไดลิสเนี่ยข้อด้อยข้อดีก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับนะล้มไวล้มไม่ใช่อะไรวิกไววิกง่ายแต่ข้อเสียคือถ้าจบใน2 turn แรกไม่ได้ตายแน่นอนครับนะบอกเลยไปดมรากมะม่วงเนาะเพราะว่ามันมีแค่ skill เดียวในการล้มละลายซึ่งแน่นอนเอาไม่อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือตัวนี้เนี่ยพึ่งดวงครับนะ skill เนี่ย 50% ถ้ามันพุดดีก็รอดไปพุดไม่ดีก็ดวงซวยไปนะครับนะก็อันนี้เป็นตัวที่เล่นโดยใช้ดวงหรือแทบจะครึ่งหนึ่งอ่ะ พึ่งดวงครึ่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบายลาตรีสวัสดี